สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวสุกัญญาบัวขันนะคะ แผนกวิชาการจัดการสำนักงานเลขที่สามนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตเรื่องการพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปดอกบัวนะคะ เหตุผลที่เราเลือกนะคะ ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความสงบในทางศาสนา ดอกบัวสามารถใช้ตกแต่งในงานบุญต่างๆได้ ทั้งยังอีกเพิ่มความสวยงาม และความสามารถการส่งเสริมสมาธิได้ค่ะ อุปกรณ์ในการพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปดอกบัวนะคะ หนึ่งก็จะมีเป็นริบบิ้น สองกรรไกร สาม แล้วก็เหรียญโปรยทานนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อตัดริบบิ้นได้แล้วทั้งหมดสี่เส้น นับเป็นเส้นละสามประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับให้เป็นปลาย แล้วก็ตัดให้เป็นปลายแหลมนะคะ หลังจากนั้นเราก็พับเป็นหนึ่งส่วนสามของริบบิ้นที่เราตัดมา ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จับมาหนึ่งเส้นนะคะ เอาด้านที่สั้นอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็สอดลงมา ตามขั้นตอนเลยนะคะ หลังจากนั้นก็สอดจากขวาไปซ้ายนะคะ แล้วก็พลิกด้าน ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ให้เป็นด้านที่สั้นอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญเข้าไป แล้วก็พับจากบนลงล่าง ขวาไปซ้ายนะคะ แล้วก็ล่างขึ้นบนนะคะ แล้วก็จะเป็นซ้ายไปขวา จะได้แบบนี้ แล้วก็ดึงให้แน่น แล้วก็กลับด้านนะคะ แล้วก็จะเป็นบนลงล่างเหมือนเดิม จากขวาไปซ้าย แล้วก็ล่างขึ้นบน แล้วก็ซ้ายไปขวานะคะ สอดเข้าไปได้เลย แล้วก็กลับด้านนะคะ ก็จะพับเป็นสามเหลี่ยมก่อน ตามแบบในคลิปเลยนะคะ แล้วก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอานิ้วของเราดันไว้ แล้วก็ดึงให้เป็นความสวยงามนะคะ แล้วก็พับเหมือนเดิมเลย แล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม หลังตรงนี้ปิดหลังจากที่เราได้กลีบทั้งสีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะจับเส้นขึ้นมาทั้งหมดเป็นสี่เส้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มม้วนมาจากเส้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะสอดเข้าไปจากเส้นที่หนึ่งได้เลย แล้วก็เส้นที่ถัดจากเส้นที่หนึ่งก็คือเส้นที่สอง เราม้วนไปทางขวานะคะ แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็จะเป็นเส้นที่สามที่ถัดจากเส้นที่สองนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นสุดท้าย แล้วเราก็จะดึงให้มันสวยงามนะคะ แล้วเราก็จะตัด ตัดได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ ในที่สุดเราก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิธีการพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปดอกบัวนะคะ หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์ และสร้างสีสันให้งานบุญทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ